คุณรู้ไหม เติมผิดมาตั้งนาน สมชาย สุขมาก Channel
How'd you get so
คุณเติมน้ำมันชนิดไหน แน่ใจว่าเติมถูก มั่นใจขนาดไหน เหมือนกันผมก็มั่นใจเหมือนคุณ ก่อนจะมั่นใจ ดู น้ำมันดีเซลธรรมดาราคา 21.59 บาทต่อลิตร ส่วนน้ำมันดีเซล B10 ราคา 18.59 บาทต่อลิตร มีส่วนต่างกันอยู่ 3 บาทต่อลิตร วันนี้สดๆร้อนๆ ลองเติมน้ำมันดีเซล B10 50 ลิตร ทุกครั้งที่ผ่านมาเติมน้ำมันดีเซลธรรมดา วันนี้เติมดีเซล B10 ประหยัด 3 บาทต่อลิตร เติมไป 50 ลิตร ประหยัดไป 150 บาท ประหยัดไปเหนาะๆ150 บาท เดือนหนึ่งเติมกี่ลิตร เดือนหนึ่งเติมกี่ครั้ง คุณเท่านั้นที่รู้ ว่าเติมแบบไหน อยากมีเงินเหลือ อยากมีเงินกินข้าว อยากมีเงินซื้อกาแฟร้อนๆหอมๆดื่ม อย่าลืมเติมน้ำมันให้ถูกกับที่คุณต้องการ อย่าลืมนะครับ ขึ้นอยู่กับตัวคุณเอง ขอบคุณที่ติดตามครับ สมชาย สุขมาก Channel อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ